ปลูกใบบัวบกครบ 1 เดือนแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มต้นไปดูจากวันที่เราเริ่มปลูกกันเลยค่ะ หลังแช่น้ำครบ 2 ชั่วโมงนะคะ ก็จะเริ่มปลูกเลย เลือกมาเป็นเส้นๆ 1 เส้น 2 เส้น 3 เส้น แล้วก็เส้นสุดท้ายเส้นที่ 4 นะคะ แล้วก็เราจะมีน้ำเตรียมไว้ น้ำเราใส่ EM นะคะ ใส่แล้วก็ราดไปในกระถางแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาเริ่มปลูกกันเลย เส้นที่ 1 ค่ะ ปลูกลงไป กดกดกดนิดหน่อย ใช้ไม้ช่วยนิดหน่อย ลืมบอกว่าดิฉันเปิดวิทยุนะคะ Green Wave ไปด้วยนะคะ อาจจะมีเสียงเข้ามาหน่อย เรียบร้อยแล้วนะคะ เราปลูกกระถางนี้ 2 เส้น จะมีอีกกระถางหนึ่ง 2 เส้นนะคะ ปลูกเป็นสำรองค่ะ เผื่อเอาไว้ ก็กดกดเช็คดูซิว่างานละเอียดหรือเปล่า แล้วก็ตัดใบที่คิดว่าใกล้ตาย ใบที่แบบเหี่ยวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะได้ไม่ต้องใช้พลังงานในการสังเคราะห์แสงเยอะมากนะคะ ราดน้ำไปอีกนิดนึง จะได้ชุ่มชื่นในการปลูกวันแรกให้มันฉ่ำไปเลยนะคะ และนี่ก็คือผลงานเราจากการปลูกน้องใบวันแรกนะคะ เป็นแบบนี้ก็มีแห้งเหี่ยวคอตกกันบ้าง มาดูกันต่อค่ะ อันนี้คือน้องใบเมื่อผ่านไปประมาณ 2-3 วันนะคะ จากคอตกเมื่อกี้ก็เริ่มแบบใบก็ชูขึ้นมาตั้งขึ้นมาแล้ว มีแนวโน้มว่าจะรอด ก็ถือว่ารอดแหละเนาะแบบนี้รอดแหละนะคะ ก็ น่าจะอยู่กับเราได้ เดี๋ยวมาดูกันต่อค่ะว่าเขาจะ เติบโตได้แค่ไหนค่ะ แต่แล้ววันนี้นะคะ วันที่ 2 พฤษภาเมื่อกี้เลยค่ะ มีคนมาเม้นบอกว่าอยากให้ทำต่อชอบดู เราก็จะทำกันต่อไปนะคะ ส่วนที่ทิ้งไว้เนี่ยค่ะ อย่างที่เห็น น้องใบก็เหลืองๆเนาะ งงๆเหมือนกัน เซิร์ชดูในเน็ตเขาบอกว่าน้ำเยอะเกินไป แต่ว่าเราไม่ได้รดมาตั้งหลายวันแล้วนะคะ ดูสิ ผักอื่นๆก็ดินแห้งแตกระแหงหมดแล้ว ไม่ค่อยได้ดูแลผักเลย แต่ว่าเราก็จะกลับมาดูแลน้องใบ แล้วก็สวนของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอขอบคุณทุกคนหรือใครก็ตามแต่ที่เม้นนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากให้แก่ดิฉันนะคะ แล้วก็จะกลับมาดูแลสวนอีกครั้งหนึ่ง เราต้องอยู่กับน้องใบและผักต่อไปให้ได้ค่ะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ